ครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนวาล์วลูกยางน้ำเอ่อวาล์ว ลูกยางวาล์วน้ำไอ้ ปิดเปิดอาบเนี่ยครับก๊อกอาบน้ำครับ ฝักบัวครับวาล์วฝักบัวไปดูครับ นี่ครับเนื่องจากว่าเออวาล์วตัวนี้ครับ วาล์วตัวเนี้ย ลูกยางมันน่าจะสึกครับ แล้วมันก็ทำให้น้ำซึมนะครับไหลไม่หยุดแต่ถ้าเราดึงตึงเนี่ย มันหยุด จะทำให้ปั๊มเราดังทั้งคืนครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ เอ่อ เปลี่ยนวาล์วตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะถอดฝาตัวนี้ออก เดี๋ยวเราซื้อลูกยางมาครับ นี่ร้านทุกอย่างยี่สิบมีทุกขนาดลองใส่ดูครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ อันดับแรกก็ปิดปั๊มน้ำก่อน ครับหลังจากเรา งัดค่อยๆแงะครับมันไม่มีร่องก็ค่อยๆแงะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาครับมันก็จะมี น็อตแฉกครับ อยู่ในเนี้ย แล้วก็ใช้ไขควงแฉกนะครับขันออกมา ง่ายๆครับเนี่ยลองดูเนี่ย เนี่ย มาครับเดี๋ยวเราไขออกมา เนี่ยครับหลังจากเราไขน็อตตัวนี้ออกมาแล้ว นี่ครับ เราก็ดึงโยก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 ครับเนี่ยดึงออกมา เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็จะต้องใช้ ครีมปากเป็ดหรือว่าหรือว่ากุญแจเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ขันตัวนี้ออกมาอีกทีนึงอ่าลองดูครับ นะครับเราก็ได้กุญแจเบอร์สิบสี่ครับไม่ใช่สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบสี่มาเนี่ยขัน ลองน้ำมันจะหลุดออกมาครับนี่ นี่ครับ มุดลงมาได้นี่ครับมันมีลูกยางอยู่ข้างใน ลูกยางตัวนี้ครับเนี่ย นี่ครับนี่คือด้านในของเขา เห็นไหมโล่งๆนี้ ลูกยางตัวนี้ครับ ตัวดำนี่ครับ เราจะเปลี่ยนลูกยางตัวดำนี้ครับนี่ครับ เนี่ยที่เราซื้อมาวันนี้ เราก็หาเลือกขนาดครับ ลูกยางตัวดำนะครับ หาเลือกขนาดใส่อ่ะครับเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ นี่ครับหลังจากเราเลือกขนาดลูกยางแล้ว เราใส่เปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่ตัวนึงแล้วก็ตรงหัวตัวนี้สำคัญครับนี่ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนครับตัวเนี้ยตัวอุดน้ำนี่เราเสริมลูกยางเข้าไปให้เขา ปกติเขาจะมีแค่ตัวนี้ เดี๋ยวเราเสริมลูกยางเข้าไปครับ โอเคไปใส่กันครับ เนี่ยหมุนเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใช้กุญแจขันเหมือนเดิมครับ แจเบอร์สิบสี่ครับขัน ขันเข้าไป แล้วก็บิดมาทางซ้ายนี่คือปิดครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดลองดูครับ เปิดปั๊มดูครับ สังเกตดูว่าน้ำมันยังหมุนอยู่ครับยังไหลอยู่ เราก็ขันน็อตเข้าไปอีกครับขันน็อตไปทั้งให้แน่นครับ นี่ครับเราปิดปิดไปทางฝาครับ ดูว่าน้ำมันหยดไหม นะครับ มันสำคัญที่ตัวนี้ครับนี่ ถ้าตัวนี้หลวมครับ ตัวนี้จะไม่ดันมาอุดตรงนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยมันยังหยดอยู่นะครับ อ่ามันยังหยดอยู่แสดงว่าลูกยางยังไม่แน่นเราขันเขาอีกครับ นี่เรามาขันตัวนี้เข้าไปอีก เนี่ยปื๊ด ขันให้มันเกลียวเข้าไปอีกครับ นี่ ดูที่หยุดไหม อ้าวหยุดหยดแล้วนะครับแสดงว่าได้ผลครับ หยุดหยดแล้วอ่า แค่น้ำค้างสายมันเฉยๆครับ เนี่ยเราก็ตอกย้ำไปอีกนิดนึงเพื่อให้ลูกยางมันแน่นกระชับขึ้น นี่ครับ สนิทครับ เนี่ย ไม่หยดแล้วจากที่มันเคยหยดนะครับเปิดดูครับ อ่าไหลครับนี่ ปิด อ่า ถือว่าได้ผลนะครับ อ่ะเราก็ประกอบเลยครับ นี่ครับเราก็ใส่น็อตเข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไป ฝาครอบมันเข้าไป ดันเข้าไปครับ หลังจากที่เราใส่ วาล์วเข้าไปในเบ้าแกนแล้วเราก็ขันน็อต ไขควงแฉกขันน็อต เข้าไปครับสกรูเข้าไป แค่นี้ครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูครับ อ่ะ เปิดจืด อ่าน้ำไหลครับ ไหลนะ ปิดครับ มาดูว่าหยดไหม ไม่หยดนะครับอันนี้คือน้ำค้างสายที่หยด แรกๆมันจะหยดติ้ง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 เลย โอเคครับงานนี้เราทำผ่านครับ ตามนี้เลยครับไม่ต้องไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็ร้อยสี่สิบถึงร้อยหกสิบครับวาล์วตัวนี้ ซื้อลูกยางมาเปลี่ยนพอครับ ซื้อลูกยางเปลี่ยนหัวมัน หัววาล์วท้ายวาล์วแค่นั้นนะจบ ยี่สิบบาทครับกล่องเนี้ยมีหลายขนาด โอเคจบคลิปครับ